แตกลายเยอะอะค่ะ แล้วก็เหี่ยวด้วยหย่อนด้วย มันก็ความคาดหวังก็คือเอาเป็นว่าใช้คำว่าอยากให้เหมือนทุกๆเคสที่ผ่านที่นี่ไปดีกว่าค่ะ ใช้คำนี้ดีกว่า สวัสดีค่ะ ชื่อปูนะคะ วันนี้ก็จะมาตัดหนังหน้าท้องค่ะทำกับคุณหมอโอมี่ค่ะ คือหน้าท้องนี่ตั้งแต่คลอดลูกมาก็แตกลายเยอะอะค่ะ แล้วก็เหี่ยวด้วยหย่อนด้วย แตกลายด้วย มันทั้งนั้นนะคะมันไม่ดีขึ้นเลย ออกกำลังกายอะไรก็ไม่ดีขึ้นเลยนะคะ พอเวลาใส่เสื้อผ้าแล้วมันไปกองอยู่ด้านล่าง ก็บางทีเราก็อยากใส่เสื้อที่มันแบบลอยๆกับเขาบ้างเนาะ ก็ใส่ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าติดปัญหาตรงนี้ค่ะ น่าจะประมาณ สิบห้า ปีแล้วค่ะ ก็ตัดสินใจจะทำหลายครั้งแล้วนะคะ อย่างแรกก็คือกลัว เพราะว่าคิดว่ามันเป็นการผ่าตัดใหญ่ แต่จากการที่มาดูรีวิวของคิวคลินิก ดูทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วก็เห็นคนทำกันเยอะมาก แล้วผลลัพธ์ออกมาก็ดีมากอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยคนอื่นเขายังทำกันได้เลย ทำไมเราถึงทำไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจทำในวันนี้อะค่ะ พี่คิดว่าบางทีที่อื่นชอบเอารีวิวคนอื่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอพี่ได้เข้ามาในห้องนี้เป็นรีวิวที่พี่เคยเห็นว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้นะ บรรยากาศอะไรมันเป็นอย่างนี้ อ๋อ มันคือการรีวิวจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถามว่ากลัวไหมก็นิดหน่อยนะคะ คือความกลัวมันลดน้อยลงตั้งแต่เราศึกษาแล้วค่ะว่าเราจะมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็มีความตื่นเต้นอยู่บ้างอะค่ะ ก็ขอให้ทุกคนเดี๋ยวติดตามหลังจากผ่าเสร็จนะคะ ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงจากที่ย้วยๆ แล้วก็ลายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะดูว่าเอ้ยออกกันไปได้มากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ